สบายดีพี่น้องมันสุขุทุกคนนะจ้ามื้อนี้มากินปิ้งเนื้อพี่น้อง นี่ก็ซีนอมนเพิ่นซื้อให้ใส่ตู้เย็นไว้ฮะสิออกมากินนะพี่น้องเด้อ มามากินนำกันมื้อสุขุทุกคนก็มีต้มหน่อไม้พี่น้องมีหมักกระถิน อันนี้ไตไก่ซื้อมาแต่ทางแบงปีไก่ไปแล้วมามาพี่น้อง สบายดีพี่น้องมันสุขุทุกคนนะจ้า
สบายดีพี่น้องสบายดี
มากินข้าวนำกันพี่น้อง
ปิ้งซีนพี่น้องมาดูเลยพี่น้อง กินข้าว หลังจากไปเยี่ยม บ่าวไก่กับสาวดาพี่น้องก็มามากินข้าว
ห้องแถวก็เงียบพี่น้องเจ้าคู่เพิ่นก็ เมื่อบ้านเจ้าหลาก็ไปเวียง บ่อุ้ยเพิ่นก็เหงาแล้วแบบบ่อุ้ยเพิ่นพี่น้อง <laughs> ห่างกัน
ห่างกันเนาะ
เต้เต้บ่เหงาแล้วแต่เต้
เนาะกัน <laughs> เบื่อ
ดีใจสำหรับจักเมียบ่อยู่ ปิ้งไก่ไก่ ก็
แข็ง
ก็ได้ อืมลูกเราก็ได้
เจ้าของพี่น้อง
ไปเยี่ยมเจ้าดามากอะ <coughs> คือน้ำเพิ่นพี่น้องอีต้น
คลองละคลองเนาะคนเฮานะ
อืม
คลองมันจะออก
อีต้นเพิ่นพี่น้อง เคยเห็นเนาะ เราเคยอยู่นำกันอยู่ในนี่นะพี่น้อง เคยกินข้าวกินน้ำแบบ คนสะแวะสะแวะคนแบบ ล่าเริงนางดาพี่น้อง คนหมักแต่งแบบ ไปเห็นสภาพนั่นก็แบบคนละ
ว่า
คนเลย
คลองลูกว่าสิได้ออกเนาะคลองแต่ละมื้อก็ยัง
คลองคลองคลองลูกว่าสิให้ลูก ออกมาก็ บ่ได้อยู่นำซ้ำพี่น้องเอ้ย ทางหมอเอา อีต้น บ่มีไผ มีแต่สามแม่ลูกครับ
อืม
นางดากับแม่แล้วก็ไอ้ไก่สามคน
อืม
แม่นางดาสอนสุพังอันเนี้ย
อืม
ไอ้ต้นละมาว่าเอาขึ้นใส่รถก่อนเนี่ยข่อยสิพาไปพังแล้วว่ะ
อืม
พาไปปราสาท
อืม
คันอันคิดเบิ่งขี่รถเก๋งไปแล้วว่ะเอาใส่ท้ายรถเราไป
เออ
แล้วบ่อีต้นแท้ครับเขาบอกไผสิเอาขึ้นรถเขาแม่นแล้วว่ะ
แม่นแม่นแม่น ใจงามขนาดนั้น ใจแบบ สุดท้ายแบบไผก็บ่เอาขึ้นแล้วเนาะมันเป็นศพแล้วเนาะ
มัน
แล้วโดนจิตใจงามเลย ได้เสียแล้วก็ว่ารถหมอกหมอก็
แม่เสีย
ค่าน้ำมันค่าอัน พาไป
คันสิว่าก็ทุกข์ยากก็แม่นพี่น้องเอ้ย มีเงิน ให้มีเงินนั่นรอดแม่สดาเว้า มีเงินคำบ่มีเงินคำบ่ถึง เพชรนี่คือบ่เป็ดว่ะ เขามาเอิ้นว่ามีเวียกมีหยังก็ไปเยี่ยมไปยามเพิ่นอีกเนาะ
นั่นแหละ เมียนเฮือนเมียนซานแล้ว เบิ่งเวียกเฮือนเวียกซานก่อนก็ ว่างก็ไป ไปแล้วไปเบิ่งกันพี่น้องเอ้ยนะยามเจ็บจำเป็นก็
ไปนั่งลิ้นนั่งลมนั่งเว้านะพี่น้องพ่อ เห็นหน้าดีใจสำหรับอ้นนี่บ่ถึงขนาดว่า มีเงินดอกบ่มีเงินมีคำก็ไปเยี่ยมเห็นหน้าก็ดีใจพี่น้องเอ้ย
ไปลมกันเนาะ
ยามเจ็บยามเป็นนี่อ้นนะ แม่น
อืม
ต้นพี่น้อง
อันเว้ากันเนาะ
สองบ่เห็นมันก็
ถ่าและถ่าเนาะลูกแบบเนาะว่าสิเกิดเกิดเนาะว่า
อืม
ห้อง แล้วสุดท้ายก็ว่า กินหลายบ่เผ็ดนะคนท้อง กินเลย
ชอบเนาะแจ่ว แจ่วเปรี้ยว มาเด้อ เอฟ ซี มาจุกูทุกคนพี่น้องเอ้ย กินข้าวแลงกัน โซดาอยากกินเขาโซดา แม่เราแพทย์พันให้กิน
อยู่แท้ๆแล้วเนาะ
อยู่
เขายังบ่ตกท้อง หากแต่ว่ากินนมได้อยู่ติเนาะกินนมได้ก็สิแก้ได้อยู่เนาะ
กินได้แต่น้ำ
บ่ เนาะ
<coughs> น้ำก็กินได้กินบอกว่าบ่ให้กินหลายกินน้อยหนึ่งแล้วอ่ะ
อืม มันแบบมันนั่นเนาะ
เขาว่าน้ำมาเด้ แพทย์หมอเขาสั่งมา แบบพี่น้อง ลาพี่ลาน้องไปก่อนพี่น้องเลย ข้าวยังเต็มปาก คลิปนี้ก็สิได้ลาไปก่อนเด้อขอบพระคุณ เอฟ ซี มาสุขุทุกคนนะจ้าที่เขามารับชมรับฟังเนาะล่ะให้กำลังใจอยู่เคียงข้างอ้นกับบ่าวเต้นะจ้าขอ เอฟ ซี มาสุขุทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญเดินทางไปไสก็ให้ตลอดปลอดภัยมาสุขุทุกคนนะจ้าลาไปก่อนพี่น้อง
ลาไปก่อนน้องพี่น้องสวัสดี
สบายดีพี่น้อง
เจอกันคลิปหน้าพี่น้องสวัสดี